ครับ นี่เราก็จะมาศึกษา กันเรื่องกราฟแท่งเทียนนะครับ กราฟแท่งเทียนอย่างที่บอกจะมีอยู่สองสีคือสีเขียวกับสีแดง นะครับถ้าเราจะดูจากโปรแกรมต่างๆก็จะเห็น แต่จริงๆแล้วโปรแกรมบางโปรแกรมสามารถตั้งสีได้แต่โดยทั่วๆไปนะครับเขาจะใช้สัญลักษณ์สองสีนี้คือสีเขียวกับสีแดงนะครับสีเขียวหมายถึงหุ้นขึ้นนะครับสีแดงหมายถึงหุ้นลงนะครับ สัญลักษณ์ของแท่งเทียนก็คือว่าถ้าแท่งสีเขียวนะครับนี่คือราคาเปิดครับแถบข้างล่างนะครับ ราคาปิดก็จะอยู่ข้างบนนะครับ แล้วไส้เทียนระหว่างวันที่ขึ้นไปเนี่ยครับ ปลายจุดยอดนี่ก็เป็นราคาสูงสุดนะครับ ของระหว่างวันหรือเป็นรายนาทีแล้วแต่ ความหมายของกราฟ ในช่วงเวลานั้นๆนะครับ และข้างล่างนี่ก็จะเป็นราคาต่ำสุดนะครับ ส่วนแท่งสีแดงก็คือ ตรงนี้จะเป็นราคาเปิดนะครับ และขอบด้านล่างนี้ก็คือราคาปิดนะครับอันนี้คือราคาต่ำสุดของวัน ส่วนบริเวณนี้คือราคาสูงสุดของวันนะครับ กราฟแท่งเทียนจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือไม่มีลำไม่มีลำตัวนะครับมีแต่ไส้กับเพราะว่าราคาปิดราคาเปิด เป็นราคาเดียวกันนะครับ ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าโดจินะครับ รูปแบบนี้จะเป็น โดจิขายาวนะครับหรือ long leg doji นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโดจิป้ายศพนะครับ Gravestone doji นะครับก็คือมันไม่มี ด้านล่างนะครับราคาขึ้นไปแล้วก็ปรับตัวลงมานะครับ รูปแบบนี้รูปแบบโดจิป้ายศพนี้ถ้าเกิดขึ้นที่ ที่ยอดของ ราคาหุ้นนะครับ ก็ เป็นไปตามความหมายมันเลยครับว่า โดจิป้ายศพนะครับถ้าเราไม่ขาย หุ้นออกไปก่อนเนี่ยก็อาจจะแย่ได้นะครับ เรามาดู ต่อมานะครับ รูปแบบ ที่เป็นลักษณะ ลำลำตัวแล้วก็ ไส้เทียนด้านบน จะไม่มีหรือมีก็จะสั้นมากนะครับ ส่วนลำไส้เทียนด้านล่างนี้จะยาวประมาณ สองถึงสาม เท่าของลำตัวนะครับ รูปแบบต้องเป็นรูปแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าหุ้นลงมานะครับหุ้นปรับตัวลดลงมาเนี่ย เราเกิดรูปแบบ ค้อนหรือรูปแบบ hammer เนี่ยสวนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ โอกาสที่ จะ เปลี่ยนแนวโน้มนี้มีสูงนะครับ รูปแบบนี้เป็นรูปแบบคนแขวนคอหรือ hanging man นะครับ ก็คือถ้าหุ้นขึ้นมาในระยะหนึ่งแล้วนะครับเราไปเจอสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ อีกวันหนึ่งต่อมาปิดต่ำลงนะครับก็เป็นไปได้ว่า จะเกิดการกลับตัวนะครับเปลี่ยนแนวโน้มนะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับเกิดขึ้นกับเซตนะครับ ที่บริเวณนี้นะครับ เกิดรูปแบบ hammer ครับหรือรูปแบบค้อนนะครับ แนวโน้มก็เปลี่ยน นะครับขึ้นมาเลยนะครับ อันต่อมาคือรูปแบบกลืนกินนะครับหรือ engulfing pattern นะครับ ถ้าหุ้นลงมาใน ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นสีแดงนะครับ อีกวันหนึ่งต่อมานะครับวันที่สองเกิดเป็นแท่งเทียนสีเขียว ยาวครอบสีแดงไว้หมดบังไว้หมดเลยเนี่ยนะครับ แบบนี้ก็เป็นไปได้ว่าวันที่สามก็จะเกิดการกลับตัว นะครับ ของราคาหุ้นนะครับเปลี่ยนแนวโน้มนั่นเองนะครับ หรือเป็นแบบตรงกันข้ามถ้าเกิดหุ้นขึ้นมาในระยะหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นสีเขียวนะครับแล้วเกิดเปิดกระโดดขึ้นไป สูงขึ้นนะครับ แล้วปิดต่ำลงมา ครอบคลุม ลำตัวของวันก่อนนะครับ อย่างนี้โอกาสจะเปลี่ยนแนวโน้ม เป็นลง ก็จะมีสูงนะครับ ยกตัวอย่างหุ้นของ วี เอ็น จี นะครับวรรณชัยกรุ๊ปนะครับ ขึ้นมาระยะหนึ่งนะครับ แล้วเกิดการทิ้งของราคานะครับหลังจากนั้นแนวโน้มก็เปลี่ยนเลย นะครับ รูปแบบนี้เรียกว่าเมฆดำปกคลุมนะครับหรือ dark cloud cover นะครับ ก็คือหุ้นขึ้นมาระยะหนึ่งนะครับ แล้วเกิดการปรับตัวลดลงนะครับสีเขียวแล้วตามมาด้วยสีแดงนะครับ โดยสีแดงนี้ลดลงมาลดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแท่งสีเขียวแท่งนี้นะครับ โอกาสที่แนวโน้มจะเปลี่ยน ก็เป็นไปได้สูงนะครับ ส่วนรูปแบบกลับกันนี้เขาเรียกว่ารูปแบบทิ่มแทงนะครับหรือว่า piercing นะครับสีแดงแล้วก็ตามมาด้วยสีเขียวทะลุเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป อีกวันต่อมา ราคาปิดสูงขึ้นนะครับก็ คือการกลับตัวของแนวโน้มนะครับ ทุกตัวอย่างนะครับ ในกราฟเซตนะครับ ตรงนี้เกิด Dark Cloud Cover นะครับ ทิ่มลงมา เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแนวโน้มเปลี่ยนลงมานะครับ อันนี้กลับตัวย้อนกลับขึ้นไปนะครับ สูงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวใดๆหุ้นก็ขึ้นต่อเนื่อง นะครับ ในภาพนี้ จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่า ความต่างของระยะ ช่องว่างนั่นเองนะครับที่ทำให้ รูปแบบไม่เหมือนกันนะครับแบบนี้เรียกว่า on neck นะครับ คือหุ้นลงมาระยะหนึ่งแล้วมันต่อมา เปิดต่ำลงมาแต่ว่ากลับขึ้นไปไม่ไหว นะครับ นี่เรียกว่า on neck นี่ก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิด สามารถดีดตัวกลับขึ้นไปได้แต่ได้แค่ราคาปิดนะครับหรือใกล้เคียงบริเวณนี้เขาเรียกว่า in neck นะครับ อันนี้เป็น thrusting pattern นะครับก็คือกลับขึ้นไปแต่ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ววันต่อมาอ่อนแรงลงมาก็คือยังคงเป็นแนวโน้มเดิมอยู่นะครับ จะสังเกตให้เห็น สังเกตให้ให้ดีนะครับจะเห็นว่านะครับ ถ้าเกิดเกิดแท่งแดงและ แท่งเขียวในวันต่อมานะครับ แต่ไม่สามารถทะลุเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปได้ ก็ สันนิษฐานไว้เลยก่อนว่าจะยังไม่เกิดการกลับตัวนะครับจะยังคงลงต่อนะครับ แบบนี้นะครับเกิดขึ้นในหุ้นอิตาเลียนไทยนะครับ กับดีดขึ้นมาแต่ว่าไม่สามารถทะลุ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแท่งวันก่อนได้นะครับ ก็ไม่สามารถ กลับตัวได้นะครับ รูปแบบนี้จะพบบ่อยนะครับ เรียกว่าดาวตกนะครับหรือ Shooting Star ความสำคัญของรูปแบบนี้ก็คือว่า หุ้นขึ้นมาระยะหนึ่งนะครับ แล้วเกิด การกระโดดขึ้นไปนะครับเป็นแกปนะครับ แต่ว่าหุ้นไม่สามารถ รักษาราคาปิดไว้ได้นะครับราคาปิดต่ำลงมาแบบนี้นะครับเป็นไส้เทียนหางยาว ลงมาครับลักษณะเหมือน ค้อนกลับหัวนะครับหรือเขาเรียกเขาเรียกว่า shooting star นะครับอีกวันหนึ่งต่อมา ปิดต่ำลงมานะครับนี่ก็เป็นการ confirm หรือยืนยันได้ว่า แนวโน้ม น่าจะเกิดการกลับตัวแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นสีเขียวหรือสีแดงก็ได้นะครับอันนี้ด้วยนะครับจะเป็นสีเขียวสีแดงก็ได้นะครับ หุ้นลงมาระยะหนึ่งแล้วเกิดสัญญาณแบบนี้นะครับ ความสำคัญคือว่าวันที่สามนี่นะครับวันคือหมายถึงวันนี้นะครับ มาดูเวนี้วันถ้าวันนี้เปิดกระโดดขึ้นไปนะครับแล้วปิดสูงขึ้นนะครับ อย่างนี้ก็อาจจะเกิดการกลับตัวนะครับหรือว่าเรียกว่าค้อนกลับหัว invert hammer นะครับความสำคัญของรูปแบบนี้นะครับเรื่อง shooting star แล้วก็ invert hammer ก็คือ ช่องว่างนะครับจะต้องมีช่องว่างเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ดูรูปแบบนี้ครับดูตัวอย่างนะครับ ซี พี เอฟ นะครับเกิด ช่องว่างขึ้นไปแล้วก็ไม่สามารถยืนราคาได้นะครับ อีกวันหนึ่งปิดต่ำลงมานะครับดังนั้นแนวโน้มก็ เปลี่ยนลงมาเลยนะครับ รูปแบบนี้คือรูปแบบคนมีท้องนะครับหรือฮารามิแพทเทิร์นนะครับ ก็คือหุ้นขึ้นมาระยะหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นสีเขียวนะครับแล้ววันต่อมา ไม่สามารถ เปิดสูงขึ้นไปนะครับ แต่ว่าราคาก็ไม่ได้ขึ้นไปไหน นะครับ ถ้าวันต่อมาวันที่สาม ปิดต่ำลงนะครับโอกาสที่จะกลับตัวเปลี่ยน แนวโน้มก็มีสูงนะครับ แบบนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นภาพตรงกันข้ามนะครับหุ้นลงมาระยะหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นสีแดงนะครับแท่งสีแดงตามมาด้วยสีเขียว ครับ อันนี้เหมือนเป็นลำตัวนะครับอันนี้เป็นเป็นท้องนะครับเขาเลยจึงเรียกแบบ จึงเรียกรูปแบบนี้ว่ารูปแบบคนมีท้องนะครับ Harami pattern วันที่สามเปิดสูงขึ้นไปนะครับก็เกิดการปรับตัว นะครับ รูปแบบนี้จะตรงข้ามตรงกันข้ามกับรูปแบบกลืนกินนะครับคือวันที่สองจะเล็กกว่าวันแรกนะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับเกิดกับเซต นะครับ เกิดขึ้นที่ท้องตรงนี้นะครับ แล้ววันที่สาม ปิดต่ำลงมาก็เป็นการ ยืนยันว่า มันจบแล้วอะไรเงี้ยครับก็คือปรับตัวลดลงมา ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกับรูปแบบเมื่อกี้แต่ว่า นี่เขาเรียกว่าฮารามิกากบาทหรือฮารามิคลอสนะครับ ตรงนี้จะให้สัญญาณที่ยืนยันได้ชัดเจนกว่าฮารามิแบบเมื่อสักครู่นะครับรูปแบบคนมีทองแบบสักครู่นี้ นี่จะสัญญาณจะ จะจะให้สัญญาณที่แรงกว่านะครับ พอเกิดการสู้กันของราคา จนมาปิดที่ราคาเดิมแต่ความสำคัญอยู่ที่วันที่สามนะครับ ว่าถ้าเกิด ราคาได้ยืนสูงขึ้นนะครับและบวกขึ้นไป ก็จะเกิดการกลับตัวตรงนี้ก็เหมือนกัน นะครับถ้าราคาต่ำลง ก็จะเกิดการปรับตัวลดลงนะครับ ความสำคัญของแท่งเทียนเนี่ย ไม่ใช่ดูแค่สองวันนะครับวันที่สามนี่มีความสำคัญด้วยนะครับแต่เราต้องจดจำแพทเทิร์นรูปแบบของสองวัน ให้ได้นะครับและวันที่สามจะเป็นตัวยืนยัน นะครับถึงแม้เราจะซื้อช้าลงหน่อย แต่ ถ้าสัญญาณมันชัดเจนแล้วหรือเราคาดว่าจะไม่ปิด อย่างเช่นถ้าเราจะซื้อตรงบริเวณนี้นะครับ ถ้าเราเกิดเจอสัญญาณฮารามิกากบาทแบบนี้นะครับแล้ววันที่สามเนี่ย เราคาดว่ามันจะไม่ปิดต่ำลงนะครับ เราก็อาจจะเข้าซื้อได้ขณะเดียวกันตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าเราจะลังเลว่าจะขายดีหรือยัง ถ้าวันต่อมาดูท่าทางว่าจะปิดต่ำลงเราก็ขายไปก่อนนะครับความสำคัญของแท่งเทียนทุกรูปแบบนะครับ อยู่ที่วันที่สามด้วยครับ นะครับนี่เป็น ตัวอย่างนะครับ อาร์ ซี แอล นะครับเกิด ฮารามิคลอสนะครับแล้ววันที่สาม ปิดสูงขึ้นนะครับก็เป็นการ ยืนยันว่า แนวโน้ม จะเกิดการกลับตัวนะครับ รูปแบบนี้เรียกว่า tweezer นะครับเป็นทั้ง tweezer top และ tweezer bottom นะครับ รูปข้างบนคือ Tweezer Top นะครับ Tweezer Top บางคน ก็จะพูดกันว่าที่เคยได้ยินกันก็คือ Double Top นะครับ ก็คือราคา สูงสุดเป็นราคาเดียวกันนะครับอันนี้ก็เอารูปแบบสองอันมาผสมกันนะครับ Tweezer Top กับ Harami Cross นะครับ รูปแบบนี้ถ้าวันที่สามปิดต่ำลงก็เกิดการกลับตัวของแนวโน้มนะครับ อันนี้ Tweezer Top กับ Hanging Man นะครับจำได้ไหมครับรูปแบบนี้นะครับเป็นหางยาว ขึ้นไปแต่ราคาสูงสุดคือราคาเดียวกัน นะครับนี่เป็น Tweezer Top and Shooting Star นะครับ ราคาสูงสุดอันเดียวกันนะครับ นี่เป็น Tweezer Top and Dark Cloud Cover นะครับมันปรับตัวทิ่มลงมาเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รูปแบบนี้เขาเรียกว่าปากคีมล่างนะครับ Tweezer Bottom นะครับบางคนก็จะเรียกว่า Double Bottom นะครับ สร้างรูปแบบ ราคาต่ำสุด เท่ากันสองครั้งนะครับ Tweezer Bottom บวกกับ Hammer จะให้สัญญาณที่หนักแน่นขึ้นนะครับ ส่วนอันนี้ Tweezer Bottom กับ รูปแบบทิ่มแทงหรือ Piercing นะครับ ปรับตัวขึ้นมาสูงขึ้นมาเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริเวณนี้นะครับก็จะเกิด การกลับตัวนะครับ ส่วนรูปแบบนี้เรียกว่าเข็มขัดกระทิงนะครับหรือว่า bullish belt hold นะครับ ราคาหุ้น ได้ตกลงมาตกลงมานะครับจนกระทั่ง ถึงวันนี้นะครับเป็นแท่งสีเขียวนี่คือ ราคาได้เปิดต่ำลงมากๆและย้อนกลับขึ้นไปปิด สูงขึ้นนะครับ วันที่วันที่สามต่อมา หมายถึงวันนี้นะครับวันที่สามเนี่ย ราคา ถ้ายืน สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็จะเป็นการยืนยันสัญญาณว่า ได้เกิดรูปแบบเข็มขัดกระทิงขึ้นแล้วแล้วก็เกิดแนวโน้มการกลับตัว ในทางตรงกันข้ามอันนี้ก็เป็นเข็มขัดหมีนะครับ bearish belt hold นะครับนี่เปิดราคาสูงขึ้นแต่ไม่สามารถยืนอยู่ได้ก็ปรับตัวลดลงมา วันต่อมา ราคาปิดต่ำลงนะครับ เยอะไหมครับ อาจจะจำยากนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเราดูผ่านตานะครับ ดูผ่านตาไปเรื่อยๆเอาซีดีนี้มาเปิดบ่อยๆนะครับถ้ายังจำไม่ได้นะครับพอไปเปิดกราฟมันจะ automatic เองจะเข้าใจได้เองเพราะมันเป็น common sense ธรรมดานะครับ ต้องเป็น รูปแบบที่เราจดจำได้โดยอัตโนมัตินะครับเราจะได้ มีความคล่องตัวในการ สังเกตนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างครับรูปแบบเข็มขัด กระทิงนะครับ กลับตัวขึ้นไปนะครับอันนี้ด้วยนะครับ รูปแบบนี้เรียกว่ารูปแบบอีกาสองตัวบนช่องว่างนะครับ Upside Gap to Crow นะครับ อันนี้ ญี่ปุ่นก็ถือว่าอีกาเป็นสัญลักษณ์แห่งความชั่วร้ายจริงแทบจะทุกประเทศนะครับไม่ชอบอีกา นะครับ อันนี้ความสำคัญของอีกาสองตัวบนช่องว่างก็คือมันต้องมีแกปตรงนี้เกิดขึ้นนะครับเกิดเปิดกระโดดขึ้นไปเราไม่สามารถยืนราคาได้ นะครับปิดต่ำลงมาแล้ววันที่สองก็แดงอีกนะครับวันที่สามมันจะตามมาด้วยแดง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 นะครับแนวโน้มจะเริ่มเปลี่ยน ตัวอีกาสามตัวคือไม่จำเป็นต้องมีแกปก็ได้แต่ว่ามีแท่งเทียนสีแดงสามอัน คือปิดต่ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้ครับอย่างนี้แนวโน้ม ท่าทางจะเปลี่ยนแล้วนะครับ แบบนี้ครับยกตัวอย่างหุ้นทุ่งคาฮาร์เบอร์นะครับ นี่เป็นอีกาสองตัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกาสามตัว นะครับ รูปแบบนี้เรียกว่าเส้นทางการตีโต้กลับกระทิงนะครับ bullish counter attack line นะครับ ก็คือหุ้นลงมาในระยะหนึ่งแล้วเป็นแท่งสีแดงตรงนี้นะครับแล้ว เปิดต่ำลงมากๆนะครับแต่ว่า ได้ตีโต้กลับขึ้นไปปิดในระดับเดียวกันกับราคาปิดวันก่อนคือไม่ยอมเหมือนกับว่าไม่ยอมนะครับเปิดต่ำลงมาแต่ก็กลับไปที่เดิม นะครับอันนี้ก็เป็นสายที่ดีถ้าวันต่อมาเกิด ยืนในราคา ในแดนบวกได้ปรับตัวสูงขึ้นนะครับก็เป็นแนวโน้มที่กลับตัวขึ้นนะครับส่วนอันนี้ก็จะตรงกันข้ามนะครับ เปิดขึ้นไปสูงๆนะครับแต่ไม่สามารถยืนได้กลับมาปิดที่ราคาเดิมอันนี้เป็นสายที่ไม่ดีแล้วนะครับเต็มตัว หนีได้แล้วนะครับวันที่สามถ้าราคา ไม่สามารถยืนอยู่ สูงขึ้นได้อะไรเงี้ยแนวโน้ม ก็น่าจะเปลี่ยนนะครับ ที่เป็นตัวอย่างนะครับ ที่เกิดขึ้นกับเซตนะครับ เปิดต่ำลงมานะครับ แล้วก็ตีโต้กลับขึ้นไปนะครับแล้วก็เปลี่ยนแนวโน้ม ตัวนี้ก็ตรงกันข้ามนะครับเปิดสูงขึ้นไป แล้วย้อนกลับลงมานะครับแนวโน้มก็เปลี่ยน อันนี้เป็นรูปแบบที่จดจำได้ยากนิดหนึ่งนะครับเป็นการผสมผสานกันหลายๆอันนะครับอันนี้ไม่ใช่ผสมผสานแล้วครับเป็น เป็นแท่งเทียนหลายๆแท่งนะครับทำให้ ยากในการจดจำรูปแบบนะครับ แต่ความสำคัญของเขาก็คือ มีแท่งเทียนสีแดง ปืดอย่างนี้ลงมาเลยนะครับหลังจากที่แนวโน้มขึ้นมาระยะหนึ่งนะครับมี ราคาเริ่มไม่ไปไหนเริ่มอยู่กับที่แกว่งอยู่ช่องแคบๆนะครับแต่แล้วก็มีเกิดสัญญาณแท่งเทียนแดงๆแบบนี้ลงมานั่นแหละครับ เป็นการบอกแล้วว่านี่คือ Tower Top แล้วนะครับ เราก็เตรียมตัวหนีกันได้นะครับส่วนตรงกันข้ามราคาหุ้นได้ปรับตัวลดลงมา แต่ว่า ก็เริ่มไม่ แกว่งตัวในช่วงแคบๆนะครับแล้วก็จะมีแท่งเขียวๆขึ้นไปอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฐานหอคอยครับ Tower Bottom นะครับอันนี้ก็เกิดการกลับตัวนะครับ นี่ครับยกตัวอย่างจากเซตนะครับก็จะเห็น หุ้นตกลงมาแล้วแกว่งแคบๆแล้วก็มีแท่ง ขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เกิดการเคลื่อนไหว แคบๆแล้วมีแท่งปรับตัวลงมาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น Evening Star นะครับบางคนก็เรียกว่าดาวมี ดาววีนัสนะครับหรือ ดาวตอนเย็นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แท่งเทียนตรงนี้จะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีเขียวหรือสีแดงนะครับเป็นสีอะไรก็ได้ แต่ต้องมีสามอันครบอย่างนี้นะครับจะเป็นครบองค์ประกอบ ที่จะเรียกว่า Evening Star ถ้าเกิดรูปแบบแบบนี้นะครับ ก็จะเกิดการกลับตัวของแนวโน้มนะครับ ส่วนอันนี้เป็น Morning Star ตรงกันข้ามจะเป็นต้องเป็นแท่งสามอันอย่างนี้นะครับลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้นะครับ โดยที่ความสำคัญอยู่ที่บริเวณนี้นะครับต้องเป็นรูปร่างลักษณะ ที่ เป็นกรอบเล็กๆนะเป็นแท่งเทียนที่ลำตัวสั้นๆนะครับ นี่จะเกิดการกลับตัวถ้าเกิดว่าวันที่สาม เป็นแท่งเขียวขึ้นมานะครับ ความสำคัญ ตรงนี้จะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับตรงนี้ต้องเป็นสีเขียวตรงนี้ต้องเป็นสีแดง อันนี้ก็ต้องเป็นสีแดง สีเขียวอ๋อโทษอันนี้เป็นสีอะไรก็ได้แต่แท่งตรงนี้ต้องเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ต้องมีช่องว่าง นะครับ เป็นแกปตรงนี้ด้วยครับอันนี้ก็ต้องเป็นแกปตรงนี้ด้วยนะครับ เราจะจำกันได้ไหมครับ นะครับ นี่เกิดขึ้นกับ จริงๆรูปแบบนี้ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะครับจริงๆมันต้องสั้นๆกว่านี้แต่ว่า ก็คล้ายๆกันนะครับเป็น Evening Star เกิดขึ้นกับสเต็ก นะครับอันนี้เกิด Morning Star รูปแบบนี้ นะครับพวกนี้ต้องใช้ความชำนาญนะครับดูบ่อยๆเอา วี ซี ดี แผ่นนี้มาดูบ่อยๆก็ได้ครับเวลาไปเปิดกราฟ เจอตัวไหน ลักษณะเป็นแบบนี้หรือว่าเราไปเฝ้ามองหุ้นตัวไหนอยู่ มันเกิดทราย กราฟแท่งเทียนแบบทั้งหมดที่เราผ่านๆตามาเมื่อสักครู่ที่ผมได้บรรยายให้ฟังนะครับ อันนี้ก็เหมือนเหมือนกันกับเมื่อกี้ครับแต่ว่าเป็นลักษณะโดจินี่จะไปให้สัญญาณที่แรงและก็ชัดเจนมากกว่า นะครับ เหมือนกับรูปแบบเมื่อสักครู่เลย นะครับ นี่ก็จะหมดเรื่องแท่งเทียน แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันในเรื่อง